แล้วช่วงที่มันมีอย่างสมมุติว่าเปิดตาดอกนี่มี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 สูตรมีฮอร์โมนอะไรแบบไหนไหมครับ ที่ที่จะฉีดพวกกิ่งหรือว่าให้ทางดินในเรื่องของการที่สะสมตาดอกครับ ที่นอกเหนือจากการให้ปุ๋ยธรรมดา ช่วงที่ก่อนจะทำดอกนะครับว่า
ทำใบก่อน
ทำใบก่อน
ได้อย่างน้อยสองชุด
อ๋อทำใบก่อนอย่างน้อยสองชุด
ได้ให้สะสมอาหาร
อืม
สะสมอาหารใบเนี่ยมันต้องเขียวเข้มแล้วก็
เขียวเข้ม
กำนี้มันดังก๊อบแก๊บมันเด้งคืนได้
อ๋อ คือสะสมอาหารได้เต็มที่เนาะ
บางที่มันจะเขียวปีเลยแต่ใบอ่อนๆอย่างนั้นไม่ติดอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ คือสูตรในการทำใบก็มีอยู่ใช่ไหมครับ เอาแล้วอย่างสมมุติว่าอย่างสมมุติว่าคนมีกระตังแล้วซื้อไปเอ่อพ่อพร้อมที่จะแนะนำเขาใช่ไหมครับ ในเรื่องของการทำใบทำดอกสะสมอาหารนู่นนี่นั่น
แต่ก็บอกไว้ก่อนถ้าไม่เป็นเลยอย่าซื้อเลยดีกว่าบอกให้เลย
อ๋อถ้าไม่เป็นใช่ไหมครับ
ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวก็จะเหลือแต่พื้นดิน
อืม อ๋อครับ
ต้องดูแลต้องใจรักมันอ่ะ
คือต้องต้องต้องรักด้วยแล้วก็เข้าใจด้วยเนาะต้องเป็นด้วย
ใช่ ถ้าจริงก็
จ้าง
จ้างมืออาชีพ
อ๋อครับ
เออ ผมก็ไม่ใช่เซียนนะ
อืมอืม
ผมเอาตามประสบการณ์จริงที่ทำมาเรื่อยๆ
อืม อ่าแต่พ่อทำทำทำมาหลายส่วนแล้วไง
ผมก็ไม่เคยทำ
ครับ อืม
เกิดมาไม่เคยปลูก
คือลองผิดลองถูกเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
เรียนรู้ด้วยตัวเองรู้จักโทรศัพท์นี่แหละ
อืม ครับผม
บางทีไปเชื่อ
อืม
YouTube ก็เสียหายเหมือนกัน
ใช่เสียหายอย่างอย่างสวนโน้นอ่ะก็บอกให้ตัดยอด
อ๋อ
เออ ให้ตัดยอด
ตัดออกเป็นวาสองวา
ครับ
พอตัดออกแล้วเสียหาย
ก็นอกไปเลย
มัน
มันไม่
มันนอก
เชื้อราเข้า
น็อกอ่ะ ต้นไหนเชื้อราเข้ามันก็แย่ไปเลย
อ๋อ อืมอืมอืมอันนี้พ่อได้ตัดยอดไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ตัดแปลงนี้ไม่ตัดเลย
ก็ปล่อยเลย
ปล่อยแต่ง
นอกจาก
อ๋อปล่อย
นอกจากลมตัดให้
อ๋ออ๋อ
ลมแรงลมหักเรา
และการตัดกับไม่ตัดมันต่างกันไหมครับ มันมีข้อดีข้อเสียไหมครับ
ยอดคือตัวกระตุ้นความเจริญเติบโต
ของออกซิน
อ่าใช่
อืม ยอดมันก็ยาวไปเรื่อย แล้วก็ทำให้ผลิตฮอร์โมนได้ได้สมบูรณ์เนาะ
ใช่
อืม
แต่ทีนี้ว่าหลานมาบอกว่า โอ้ สูงแค่ไหนก็ มีคนรับจ้างขึ้น
อ๋อ ปล่อยเลย
ตาไม่กลัว
ผมก็เห็นทางแถวปักใต้หรือว่าอะไรนะผมเห็นเขาถ่ายคลิป YouTube เขาก็ สูงสิบเมตรก็มีครับ
ตัดแบบโยน ตัดโยนรับ
เขาเขาไม่ได้
ครับ
รับรับ
รดน้ำอะไร
เออแบบ
ไม่มี
เหมือนเรา
เขาไม่ได้ตัดหรอกเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติ
หาย ทีนี้เรา
ยิ่งสูงยิ่งใหญ่ยิ่งได้เยอะเนื้อเยอะ
สูงสิบเมตรก็มีครับใช่ใช่ใช่
เรามาคิดว่าโอ้
คือข้อ
เราแก่แล้วก็เราไม่มีปัญญาขึ้นสูงขนาดนั้นตัดดีกว่าก็คิดกลับ
ครับ ครับประมาณนั้นใน YouTube เขาบอกว่าฉีดยาไม่ถึง
เออ
เขาเขาเขามองงั้นหนึ่งฉีดยาไม่ถึง เนื่องจากว่าแรงดันมันไม่ถึงสองถ้าไม่ตัดยอดนะครับ พวกกิ่งพวกนี้มันจะเล็กเขาว่าอย่างนั้นครับเนี่ย
เออ
เขาว่าอย่างนั้น คือมันจะขยายไปทางสูงอย่างเดียว
จะให้เอาไว้น้อยกิ่ง นี่นี่ผมว่ากิ่งยังเยอะ
แล้วมันไม่ขยายข้าง อืม
เอาไว้น้อยกิ่งกิ่งก็จะโต
จะโต อ๋อก็เหมือนกับที่เราแต่งแต่งแต่งลูกเนาะแต่งผลแต่งอะไรถ้าสมมุติว่ามีร้อยเงี้ยเราเราเอาออกบ้างเหลือสักห้าสิบมันก็จะขยายเร็วขึ้น
ใช่ ใช่ ถ้าเลี้ยงกิ่งแขนงมากๆกิ่งหลักมันก็จะไม่ค่อยโต
อ๋อ อ๋อกิ่งแขนงเล็กๆเพราะฉะนั้นต้องเอาออกใช่ไหมครับ อันนี้เอาออกทุกปีใช่ไหมครับที่เป็นกิ่งแขนงเอยอะไรเอยเนี่ย
ไหนมันซ้อนกันบังแสงกันเราก็ค่อยๆแต่งไป
อ๋อ โอ้โหมีความละเอียด
จะไม่แต่งมาก
ครับมีความละเอียดมากเลยนี่เห็นไหมขนาดอย่างนี้ก็ เอาออกเนาะ
เอาออก
อ่าเอาออกเพราะว่ามันเหลือยอด
เพราะว่าตาดอกมันจะออกทางใต้ท้องกิ่งเลย
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อืม
อย่างสมมุติว่ามันติดลูกถ้าติดลูกมันติดอย่างเงี้ยความสมบูรณ์ของลูกมันก็จะสู้อย่างนี้ไม่ได้
ครับ ครับ อ๋อครับ
เออ
เราก็จะปลดออกไม่ใช่มีฝ่าย
อืมอืมอืม ก็จะให้เหลืออยู่ตรงกลางๆพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อืมให้เหลือตรงกลางๆพวกนี้
กิ่งต่ำมากเนี่ย อาหารจะไม่ค่อยได้เพราะว่ามันจะส่งขึ้นข้างบนก่อน
อ๋อถ้าติดโคนอย่างนี้
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าถ้ากิ่งล่างสุดเนี่ย
มันจะไม่ดีใช่ไหมครับ ครับ
มันจะสุกทีหลังข้างบนนะ ข้างบนจะลูกโตกว่า
อ๋อ เพราะว่าอาหารมันอยู่ที่ที่ใบ
ใช่ ใช่
โรงครัวอยู่ที่ข้างบน
โรงครัวอยู่ที่โน่นแล้วก็ค่อยส่งมา
อ๋อ เออ แล้วแล้วถ้ากรณีอย่างนี้พ่อมีวิธีการไหมอย่างสมมติว่ามันดอกออกมาไม่พร้อมกันอ่ะ อ่าดอกที่ ดอกที่ออกก่อนควรจะอยู่ปลาย หรือว่าที่มันอยู่ อ่าตรงปลายปลายนี่
มันมันจะออกพร้อมกันนะธรรมดามันจะออก
คือดอกมันออกทีหลังแล้วแล้วดอกตัวนี้มันออกก่อนอย่างเงี้ย
ธรรมดามันจะออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
พร้อมกัน
หมดเลยละ
เอ๊ะผมเห็นบางต้นใน YouTube ทำไมมันจึงมีทั้งดอกตูมดอกบานกับลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ย
มี ช่วงนั้นคือเป็นที่อากาศสภาพดินฟ้าอากาศ
อ๋อเป็นอากาศ อ๋อมันแปรปรวน
มันจะออกเป็นสองรุ่น
สองรุ่นสามรุ่นซ้อนกันอะไรประมาณนี้
ผมก็บอก ก็จะบอกว่าให้เลือกเอารุ่นที่มากที่สุด
ครับครับอ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า ให้เอาเลือกเอารุ่นที่มากที่สุด
อืม
ผมเคยปีแรก
ครับผม
จะได้
ปีที่แล้ว
ก็เอาไปหมด
ผมมันออกเป็นสองรุ่นรุ่นแรกลูกโตโตสวยสวยแต่ไม่เยอะ
อืม ครับ อ๋อ
คนรุ่นหลังมาโอ้โหลูกสวยงาม
มันเยอะ
สวยสวย
ทั้งนั้นเลย
ครับ
สวยงามเอาไว้สองรุ่น
จะได้
ปรากฏว่า
สุดท้าย
มันถีบรุ่นน้องร่วงหมด
อ๋อ
รุ่นพี่ก็ตูดรีบ
อ๋อมันไม่สมบูรณ์อาหารไม่เพียงพอ
มันแบ่ง มันแบ่งไปให้รุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องก็อยู่ไม่ได้ก็ร่วง
มันดึงอาหารอ๋อเหรอครับ ถึงแม้ว่ารุ่นน้องมันจะมีเยอะแต่ก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่มันแย่ง
อยู่ได้มันแย่งอาหารโอ้ละเอียดเนาะ มันละเอียดมากเลยครับเนี่ย ละเอียดมากเลยก็อย่างที่พ่อว่าแหละถ้าใครไม่เข้าใจไม่มีความรู้เนี่ย ยาก
ก็มีเจ้าหนึ่ง
ครับ
เจ้าของวันวานรีสอร์ทที่
อ๋ออ๋อ
ที่เขาค้อนะ
ครับ
ที่เขาปลูกตรง
ยกปลูก ปลูกสิบหกสิบห้าไร่อยู่ตรง
โอ้โห
สี่แยกอินโดอ่ะ
สี่แยกไวพาสเนี่ย
ตรงไหนฮะ
ตรงร่องเชือกทางแยก
ตรง ร้านอาหารอะไรเก่า
สี่
อ่าอ่าร้านอาหารคนซื่อไหม
แยก
เออใช่
คนซื่อ
หลังหลังคนซื่อ
หลังคนซื่อแหละ
อ๋อหลังคนซื่อ
เนี่ยเขาปลูก หกสิบห้าไร่เก้าร้อยกว่าต้น
ปลูก
ครับ
ปลูกก่อนผมสองเดือน
เอ๊ะพร้อมกันเนี่ย เออ
ครับ
ก่อนแปลงเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นยังแค่นี้
หมายถึงปีเดียวกัน
อ๋อแค่แกน
ไม่ตายไปเยอะ
อ๋อตายด้วย
สายเยอะเหลือถึงสิบต้นหรือเปล่าไม่รู้
ปัญหาหลายอย่างคือเขามีเงินอ่ะ
อ่ามีตังค์มีตังค์
มีเงินจ้างคน
ครับมีตังค์จ้างแล้วก็ดูแลไม่เป็น
คน คนรับจ้างมันก็ไม่ใช่ของมัน
ใช่ใช่ครับ
คนแรกก็หนีไปเป็นคนใต้
อ๋อ อ๋อครับอืมอืม
เลิกเงินไปด้วย
อืม
ตอนหลังมาก็จ้างชาวบ้านธรรมดาไม่รู้เรื่องอะไร
ก็ไม่อ่าไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็ยากเนาะ
เฝ้าเฝ้าอย่างเดียว
ยาก ใช่ครับโอ้นี่ต้นใหญ่ดีมากเลยครับ ต้นใหญ่ดีมากเลยอืมกิ่ง
เรียนมาเลย
คอนมัน รากขอนโอ้ใหญ่ใหญ่กว่าแขนผมอีกครับเนี่ย
มัน
อืม
เสริมเสริมราก
มันทำให้ไม่ล้มเนี่ย
ครับ
แข็งแรง
เสริมราก
โตไว
แล้วแล้วก็ห้ามเอาดินกลบเลย
ครับ
แปลงนู้นเราไม่รู้เห็นรากมันโผล่หาดินมากบ
อืม ครับ
แล้วฝนตกมาระบายน้ำไม่ได้
ครับ
รากเน่า
เอ๊ะพ่อต้นนี้ผมเห็นมันแตกๆมันเพราะอะไรครับเนี่ย เนี่ย
อ๋อไอ ไอ
มันเป็นยังไง
ช่วงไอตัวหนอนมันมันมัน
อืม
ผมเจาะ
เจาะแล้วก็เลยกรีดไอตัว
ขูด
อ๋อกรีด
มันออก
เอาขูด
กรีด
แล้วก็
ผ่า
กรีด
รักษาแผลพอหายแล้วมัน
กรีดเอาตัวออก
อ๋อ
ก็เป็นอย่าง
ครับ
แต่ก็
อืม
ไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
ถือว่าแผลหายแล้ว
ที่จริงถ้าเราเอายาฉีดแล้วก็มันก็ไม่แผลไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ครับ อืม
เราก็ทำตามวิธีของเรา
อืมอืม ครับ อ๋อ แต่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับเนี่ยกิ่ง อ่าหนึ่งใบดกนะครับใบดกทุกต้นเลยทุกต้นเลยสองกิ่งใหญ่เนี่ยในกิ่งพวกนี้กิ่งใหญ่มากเลยครับ สี่ห้าปีนี้กิ่งใหญ่ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ คือเข้าใจการแต่ง
แต่ง
อ่าเพราะผมเห็นบางสวนนี่ห้าปีนี่แบบกิ่งแค่นี้นะนะ
จะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ
กิ่งแค่เนี้ยแล้วก็เอาลูกไว้สามสี่ห้าลูกแล้วสุดท้ายก็ทิ้งกิ่งตาย
จ้ะ
ครับ
อย่างนั้นเลย
เนี่ยเล็กๆอย่างนี้แหละเท่าคอขวดนี่มั้ง คอขวดน้ำปลาประมาณเนี้ย เออประมาณนี้คือกิ่งไม่โตอันนี้กิ่งโตมากเลยครับเนี่ย
ที่ที่จริงนี่ก็ดอกมาแล้วเนี่ยแต่ไม่ให้ติด
ใช่ครับ
ดอกเต็มเลย
อืม ครับ
กดทิ้งหมด
อืม กิ่งใหญ่ต้นใหญ่ใบหนากิ่งใหญ่ต้นใหญ่ใบหนาอุดมสมบูรณ์
อย่างกิ่งนี้
ทุกต้นเลย
เราก็คิดว่ามันจะมาซ้อนอย่างนี้ตัดใจเอากิ่งนี้
ครับ แล้วคุณแม่ก็แต่งกิ่งเนาะที่มันไม่สำคัญจำเป็นก็เหลือปลายที่สามารถสั่งข้อแสงแล้วก็แดดส่องผ่านได้ตลอด
จะไม่แต่งพร้อมกันค่อยๆแต่งไล่ๆไล่ๆไปตามสติ
ครับ อืม ครับ อืม